สวัสดีค่ะ พี่ป้อมช็อปออนไลน์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ D-Tide เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับบำรุงไต ผู้ที่มีอาการโรคไต ไตเสื่อม ไตวาย หรือฟอกไต ผลิตภัณฑ์ D-Tide ช่วยท่านได้ ผู้ที่มีอาการ เหนื่อยง่ายอ่อนเพลีย คันตามตัว ซีด บวมตามใบหน้าแขนขา คลื่นไส้อาเจียน ผลิตภัณฑ์ D-Tide ช่วยท่านได้ดีค่ะ เพราะ D-Tide เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ไร้สารตกค้าง ไม่มีผลข้างเคียงใดๆ ผู้ที่มีอาการของโรคไต ไตเสื่อม ไตวาย หรือฟอกไตมาแล้วก็ตาม ค่าไตต่ำ แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ D-Tide ได้เลยนะคะ
เอกราชสุวรรณภูมิวันนี้มาแชร์ประสบการณ์นะครับ ที่เจอมากับเพื่อนผมนี่แหละครับ เพื่อนผมเป็นโรคไตครับ ไปฟอกไตแทบทุกวันนะครับ ไปฟอกทีไรก็ร่างกายก็อ่อนเพลีย อ่อนล้าผอมลงไปเรื่อยๆนะครับ ยังดำขึ้นมาอีกนะครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่าไตคนเราเนี่ยมันไม่ดีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมหาตัวช่วยก็คือD-Tide ครับผม
ร่างกายของมนุษย์ประกอบไปด้วยน้ำกว่า 70% ไต อวัยวะที่ทำหน้าที่หลักในการกรองของเสียที่อยู่ในกระแสเลือด และขับออกนอกร่างกายทางปัสสาวะ พร้อมช่วยปรับสมดุลของน้ำและเกลือแร่ภายในร่างกายให้คงที่ ซึ่งจะทำให้เซลล์ต่างๆทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ชีวิตสังคมยุคใหม่ มักทานอาหารที่เต็มไปด้วยโซเดียมปริมาณสูง มีการพักผ่อนน้อย ดื่มหนัก เป็นสาเหตุที่ทำให้สุขภาพไตเสื่อมลง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร D-Tide ตัวช่วยดูแลสุขภาพไต มีส่วนประกอบที่สำคัญคือ สารสกัดจากต้นแดนดิไลออน อุดมไปด้วยสารที่ชื่อว่าทาแล็กซาซิน มีคุณสมบัติในการชะล้างสารพิษ ช่วยระบบไตขจัดสารพิษออกจากร่างกายได้ดียิ่งขึ้น ช่วยขับปัสสาวะ ช่วยกรองสารพิษออกจากเลือด สารสกัดจากชีแซนดราพืชสมุนไพรที่รู้จักกันมาเป็นพันปี ที่ใช้ในต้นตำรับยาสมุนไพรจีน ช่วยบำรุงไตโดยเฉพาะ สารสกัดจากเห็ดหลินจือ ช่วยละลายใยแผลเป็นให้อ่อนตัว ไม่ให้ไปรัดเส้นหลอดเลือดที่หล่อเลี้ยงไต ทั้งนี้ยังมีสารสกัดจากธรรมชาติอื่นๆอีกมากมาย เพื่อร่างกายที่สมดุล และดูแลสุขภาพให้ดียิ่งขึ้นอย่างยั่งยืน ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร D-Tide